สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเนท สื่อการเรียนการสอนออนไลน์ชั้นอนุบาล 2 และ 3 หน่วยการเรียนรู้เรื่องร่างกายของเรา วันนี้ครูเนทมีเพลงสนุกๆ เกี่ยวกับร่างกายมาฝากเด็กๆ ด้วยนะคะ ไปฝึกร้องกันเลยค่ะ
จับหัวคางหูหัวไหล่ จับไวๆ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวคางหูหัวไหล่ จับไวๆ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
หลังจากที่ร้องเพลงกันเสร็จแล้ว เรามารู้จักส่วนต่างๆ ของร่างกายกันเถอะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักส่วนต่างๆ ของร่างกายกันไปแล้ว จำได้ไหมคะว่าร่างกายของเรามีอวัยวะอะไรบ้าง วันนี้อย่าลืมกลับไปทบทวนดูกันนะคะ แล้วพบกับครูเนทใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย